ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ บีบเลยค่ะ น้ำมะนาว ราดน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มตำเองค่ะ ราด สดค่ะ อืม อืม แซ่บ อืม ตัวใสๆเลยจ้ะ สีมันอาจสิบ่อั่นขาวคือบ้านเราเนาะค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศมันก็บ่คือกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็แซ่บคือกัน ของบ้านเราอาจสิสีขาวๆนวลๆแหน่จักหน่อยนี่ก็สิมีสีดำๆจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บคือกัน สดค่ะ อืม บีบค่ะ เข้ากันเด้อค่ะกับน้ำบักนาวนี่ บีบบักนาวจ้ะ นาวน้ำหลายหลายค่ะ ราดน้ำจิ้ม สดเลยค่ะบัดนี้ โตใหญ่ๆเลยค่ะ อืม หวานค่ะ อืม แซ่บหลาย อืม บีบบักนาวจ้ะ นาวก็น้ำหลายหลาย บีบลงไป ราดน้ำจิ้มค่ะ ราดน้ำจิ้ม นี่จ้ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ ทำการซดเลยค่ะบานเนี่ย เบิ่งดูค่ะ เป็นแต่แซ่บบ่คะซดเลยจ้ะ เต็มคำ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง หวานค่ะ หวานดี โอ้ อืม มากินนำกันเด้อค่ะ เก็บแถวบ้านนี่แหละค่ะบ่ไปไกล เก็บมาเท่าที่กินแล้วค่ะ เก็บมาเท่า <coughs> เก็บมาเท่าที่กินแล้วค่ะ อยากเข้าไปเก็บใหม่ อืม แซ่บหลายจ้า หอยหมดเลยค่ะ เหลือแต่กึเหลือแต่เปลือกหอย อยากยามใดเข้าไปเก็บใหม่เด้อค่ะบ่ไกลบ้าน เก็บนำเลาะบ้านนี่ล่ะค่ะ บ้านใกล้ทะเลก็หาเก็บ กินแต่ของทะเลอยู่นำหมู่นี่ล่ะเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ